สนับสนุนโดย ปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร
ลาบค่ะ ส้มตำค่ะ ส้มตำค่ะ ส้มตำค่ะ
ส้มตำไก่ย่างครับ อ่อมไก่ครับ
ลาบหมูน้ำตกค่ะ ส้มตำค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าร้านส้มตำสองพี่น้องแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า กว่าจะมาเป็นส้มตำจานอร่อยที่เราชื่นชอบกันเนี่ย มันมีวิธีการทำยังไง นี้นะคะ เราก็มาอยู่กับคุณป้าเจ้าของร้านแล้ว คุณป้าสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณป้า คือวันนี้หนูจะมาขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับ
อ่า
ความเป็นมาของ
จ้า
ร้านส้มตำนี้นะคะ
ค่ะ
คุณป้าคะร้านส้มตำสองพี่น้องนี่ มี ประวัติความเป็นมายังไงคะทำไมถึงได้เปิดร้านนี้
อ๋อแต่ก่อนป้าก็ เย็บผ้าแล้วก็
ค่ะ
เปลี่ยนอาชีพมาขายส้มตำแล้วทีนี้ก็
อืม
ก่อนเย็บผ้ามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็เลยมา ขายส้มตำ
ค่ะ ไม่ค่อยได้รายได้ดีเท่าไหร่
จ้า
ก็เลยลองเปลี่ยนอาชีพมาเป็นขายส้มตำนะคะ
จ้า
ป้าทางร้านนี่ป้าเปิดกี่โมงคะ
เปิด โมงครึ่ง
โมงครึ่งจนถึง
2 ทุ่ม
2 ทุ่ม แล้วช่วงไหนขายดีบ้างคะ
ช่วงเที่ยง
ช่วงเที่ยง
จ้าเที่ยงเที่ยง5 โมงใกล้จะเที่ยงแล้ว5 โมง
ช่วงประมาณพักเบรกพักเที่ยงเขาก็เริ่มมาทานกัน
จ้า ก็ ยาวไปถึงบ่าย 2 โมง
แล้วมีส้มตำอะไรบ้างคะเมนูในร้านมีตำอะไรบ้าง
จ้ะ มีตำลาวตำป่าตำมั่ว ตำโคราชตำปูตำไทย ตำปูปลาร้า
แล้วตำอะไรขายดีที่สุดคะ
ขายดีก็จะเป็นตำลาว
ตำลาว
จ้ะ
ต่อไปนี้จะเป็นเมนูขึ้นชื่อของทางร้านนะคะตำลาว
จ้าตำลาวจ้า
ป้าจะสาธิตให้ดูค่ะ
จ้า
อ่า
อันนี้คือพริกนะพริก ใส่พริกสด แล้วก็พริกแห้งด้วย
มันจะเผ็ดไหมคะ
เผ็ดพอดีค่ะนี่คือพอดี
อืม
พอดีพอดี ไอ้ นี่กระเทียมจ้ะ อันนี้ชูรส
ผงชูรส
น้ำตาลทรายนิดหน่อย
น้ำตาลทราย
น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็โขลกพริก
มะเขือเทศนะคะ
และมะเขือเทศ ประมาณ 4 ลูก จ้ะ มะนาว มะนาวจ้ะ
มะนาว
จ้ะอันนี้น้ำปลา น้ำปลา น้ำบริษัทเอาปลาร้ามาที่ไหนกันนี่ ปลาร้าเด้อ จ้า
แล้วก็โขลกให้เข้ากัน
เข้ากันนิดหน่อย
มะละกอนะคะ
อันนี้มะละกอจ้ะมะละกอ
มะละกอ
แล้ว พอแล้วพอแล้ว ไม่ยากไม่ยาก จ้ะ จ้ะนะ ลืมใส่ปูต้องใส่ปูนาด้วยลืม
ปูนานี่เป็นเคล็ดลับความอร่อยไหมคะ
จ้า ใส่ปูนา ตำลาวมันต้องใส่ปูนา อ้าวนี่เป็นเสร็จแล้วค่ะ
นี่ก็จะเสร็จแล้วค่ะ
นี่เสร็จแล้วค่ะ
นี่นะคะ
จ้า
นี่คือเมนู
จ้าอันนี้ตำลาวจ้ะ
ตำลาว
ตำลาว
เป็นเมนูที่
จ้า
ป้าตำ
จ้า
ป้าพอจะบอกได้ไหมคะว่าแต่ละวันป้าตำไปกี่ครก
ประมาณ
ถึง100ไหมคะ
บางวันก็200ไอ้ที่ไม่ดีนี่200อันที่ดี
วันที่ขาย วันที่ขายไม่ดีนี่200เป็นอย่างต่ำ
จะ เป็นอย่างต่ำ
ค่ะอยากให้ป้าฝากร้านหน่อยค่ะ
อยากจะฝากว่าส้มตำเราอร่อยจ้ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับคนที่สนใจที่จะลองชิมส้มตำอร่อยๆนะคะขอแนะนำร้านส้มตำสองพี่น้องนะคะอยู่ วารินถนนวารินกันทรลักษ์ค่ะเส้นทางไปบ้านก่อค่ะ ขอรับรองว่าอร่อยจริงๆค่ะวันนี้ขอบคุณคุณป้ามากนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับร้านส้มตำค่ะขอบคุณคุณป้ามากจริงๆค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ ค่ะ